วัสดีค่ะ วันนี้แม่เหมามีไลฟ์ปิงปองน้องเพชรกล้าลูกที่สองและสรุปเลขปิงปองทั้งสองลูก ครบแล้ว ก่อนชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องแม่เหมาด้วย
หมุนปิงปองได้เลขอะไรนะครับ ในครั้งที่2ในหมุนครั้งที่2เนี่ยได้เลขอะไรนะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ เข้ามาแชร์สาธารณะนะครับ แชร์แบบสาธารณะ5แชร์ ใครแชร์5แชร์ ขอให้ถูกหวยงวดนี้วันที่ 1 ตุลาคมนี้
ใช่แล้ว
แชร์5แชร์นะครับ แชร์5แชร์ ขอให้ถูกหวยงวดนี้นะครับผมนะ เมื่อคืนอาจารย์แบงก์ก็ลงเลขหมุนปิงปอง
ลงอันนี้ไปแล้วอันนี้อันแรก
ครั้งแรกไปแล้ว
นี่
ได้เลขนี้ที่อาจารย์แบงค์หมุนปิงปองไปแล้ว นะครับ
นะฮะก็ตีความได้074ก็ตีความได้ตามนี้
ตามนี้เลย
ดูเอาเองนะครับผมเขียนตั้งแต่วันไหน นี่เขียนสีแดงด้วยว่าแหกตาดูเขียนวันไหน
ใช่ ครับ
นะครับเพราะว่าอาจารย์แบงค์มีลงวันที่ทุกครั้งก็มามีว่าอาจารย์แบงค์ทุกงวดว่าไม่ได้เขียนไม่ได้พูดผมก็เลยเขียนตัวใหญ่ทุกตัวเลยเห็นไหม
ครับ ครับ ตามที่เขียนเลยนะครับ
เพราะงวดที่เราเขียน5775ก็หาว่าฉันไม่ได้เขียนงงมากอันนี้เขียน74ถ้าน้องเมตตามากก็ไม่ต้องซื้อตัวอื่นซื้อ7447 นะครับถ้ามันจะยากก็อาจจะเป็น14เปลี่ยน7เป็น1 แล้วก็เปลี่ยน
ครับ ครับ
เป็น1ไทยอีกเป็น1ไทยเราดักไงทุกครั้งที่มีเลข1จะเป็น1ไทยม้วนม้วนกลมๆก็เป็น1
ครับ
4 6 4 9 4เราดักหมดเรากลัว7จะเป็น1แล้ว1จะเสือกเป็น1ไทย
ครับ ครับ
เราก็เลยต้องดักอย่างนี้นะครับ9767นะฮะแล้วก็ 07 01 04นะลูกที่ 2หมุนไปแล้วตอนบ่ายนะครับเปิดเลยนะครับ
ครับ ได้ครับ ครับผม
ลูกที่2หลายคนดูใน YouTube อาจจะรู้แล้ว
ครับ
N34 นะครับมันมี4ทั้งคู่เลย
ครับ
อันนี้ลูกแรก
ครับ
นะครับลูกแรก O74 ลูกที่ 2 N34 คุณเห็นเป็นเลขอะไรเมื่อเอามาจับคู่ชนกันฉันเห็น434ว่ะ
ครับ
เขียนเรียงกัน
อืม
ยังไงดี <laughs> พยายามจะทำให้มันตรงๆ
มันจะตรงข้ามกับกล้อง อืม
มันจะตรงนี่
อืม
ลูกสีเหลืองลูกแรกนะครับ7434ถ้าไปจับเป็น3ตัวก็เนี่ย434 743 744แล้วแต่เนาะ นะครับ
อืม
734ใช่734 743แล้วแต่744 734 447 437แล้วแต่ไปโต๊ะเต็งสลับบนล่างเอาแล้วอย่าลืมดักข้างล่างด้วยดัก 3ตัวล่างแต่3ตัวล่างต้องซื้อตรงเท่านั้นโต๊ะเต็งอาจจะยากหน่อยแต่เห็นบางคนบอกว่ามีบางเว็บก็โต๊ะเต็งข้างล่างได้ก็มีแล้วแต่
ครับ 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 ก็ดูเอาครับ
ก็คือเป็นที่อาจารย์แบงค์วิเคราะห์ลูกที่2ให้ นะครับหลายคนดูใน YouTube อาจจะรู้แล้วว่า3443อาจารย์แบงค์ตีความเป็นอะไรได้บ้าง นะครับอาจารย์แบงค์ก็เขียนตารางจับคู่ให้ตรงนี้ดูดีๆนะ กรุณาแหกตาดูดีๆว่าเขียนวันไหน
ครับ
วันเสาร์ที่26กันยายนเขียนล่วงหน้าแล้วแต่ไม่รับประกันอันนี้คือเลข3ตัว
ครับ ครับ
ยังไม่ต้องดู3ตัวเพราะ3ตัวมัน หลายตาดู2ตัวตรงนี้ก่อนนะฮะดูตารางตรงนี้ก่อน7434นะจับคู่เอาเองนะครับอาจจะเป็น74หรือ44หรือ7 73ก็ได้เนอะพี่ได้เนาะ
ครับใช่ครับ
37 73 44 34 43ผมก็เขียนให้หมดแล้วเนี่ย43 73คือจับคู่จากตารางอีกทีนึง นะไขว้ไปไขว้มานะครับ43 73 44 78มาจากไหน78ก็เปลี่ยนจาก73เป็น78เท่านั้นเอง
ครับ
นะครับอาจารย์แบงค์วงให้แล้ว24มาจากไหน24มาจากเลขไหนรู้ไหม24มาจาก n นี่ มานี่ผมเขียนให้แล้วมาจาก n 3 4 n 3 4แยกไงครับแยกกันก็เป็น
ครับ
n 3กับ n 4เป็น
ครับ
z 3กับ z 4ก็เป็น34นี่ไง ถ้าปิดอย่างนี้ก็เป็น n 4ใช่ไหม n 4ก็เวลาตะแคงข้างก็เป็นอย่างนี้ครับเห็นป่ะเห็นยัง
ครับ
เป็น 24เห็นยังครับ
อืม อืม
เห็นเป็น24ยัง แล้วก็ถ้าปิดเลข4ก็จะเป็น23
อืม
โอ้ยกูงงกระจกเหลือเกิน
นั่นแหละ
ยังไงวะ
โชว์ไปเถอะ คนดูรู้ครับ
ถ้าปิดอย่างนี้ก็เป็น23เห็นไหมครับ
อ่า ครับ
ผมก็เลยเขียน23 24นะแล้วก็54 53มาจากไหนเปลี่ยนจาก2เป็น เปลี่ยนจาก2เป็นอะไรครับ
สองเป็นห้า
เปลี่ยนจาก 2เป็น5ก็เป็น 24ก็เป็น54
อืม
23ก็เป็น
อืม
53นะครับตรงนี้แต่ไม่มีใครรู้ว่าจะออกเลขอะไรเพราะฉะนั้นถูกผิดอย่าว่าอาจารย์แบงค์นะครับ
ครับให้เป็นแนวทางนะครับ
นะ ให้เป็นแนวทางอันนี้คือเลข2ตัวนะครับ
ให้เป็นแนวทาง
เลข2ตัวจากการแบบจับคู่กันด้วยนะครับนะจับคู่กัน2ลูกด้วยจับคู่กัน2ลูกก็ระหว่างลูกที่1คือ74กับลูกที่2คือ34ก็คือแถวบนเนี่ยคือการจับคู่กัน2ลูกเห็นป่ะ นะก็มี73นะ44นะครับแล้วก็ลองดูเองอันนี้คือ3ตัวล่างมี734นี่คือ2ลูกผสมแล้ว734 347 744 447นะครับแล้วก็344
ครับ ครับ
443 ก็ไปโต๊ะเต็งไปสับเอาเองอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเขียนกลับกันทุกตัวมันก็อยู่ในนี้แหละเนาะวนไปวนมาลองไปดูอาจจะเป็น434ก็ได้นะ434ก็ได้นะ
ครับ ครับ
นะฮะนี่สำหรับ3ตัวแต่ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจ3ตัวก็เล่นแค่2ตัวให้มันถูกก็พอแล้ว
ครับ
3ตัวเล่นยากเนาะ
อืม
เล่นยากคือ1ในพันเลย
มันยากมาก
7 กับ34ถ้าน้องเมตตามากไม่ต้องซื้อตัวอื่นเลยก็อาจจะซื้อ74ใช่ป่ะ นะครับอาจจะซื้อ74แต่มันน่าสังเกตคือมันมี4ทั้งคู่เลยเนาะทั้ง2ลูกเลยท่านผู้ชม นะให้เวลาแคปเดี๋ยวนับถอยหลัง10วินะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ข้างล่างลูกที่2นะครับข้างบนลูกแรก นี่ โอเคนะครับโอเค นะแคปไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม ครับ
ออกอะไรไม่รู้นะครับแต่อาจารย์แบงค์ไม่วงให้ไปวงเอาเอง
นะครับดูเอานะครับดูเอานะครับ
ถ้ามันจะมาลูกแรกมากกว่าแต่แล้วแต่บางทีอาจจะมา2ลูกปนกันหรืออาจจะมา3ตัว
ใช่ครับ ครับ
นะแล้วแต่บุญวาสนา
เพราะอาจารย์แบงค์ทำหน้าที่ในการถอดรหัสลูกปิงปองของน้องเพชรกล้าให้แล้วนะครับ ขึ้นอยู่กับเรานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับถูกหวยมีเงินใช้จริงๆจากใจพวกเราทั้ง 3คนนะครับทั้ง3ท่านทั้งน้องเพชรกล้าอาจารย์แบงค์และผมเองนะครับขอทุกท่านโชคดีวันพฤหัสนี้ที่1ตุลาคม2563ร่ำรวยถูกหวยพร้อมกันทั้งเพจทั้งประเทศครับผมสวัสดีครับ
ใช่แล้ว รวยรวยรวย